เอาใจวัย วัยรุ่นยุคเก้าสิบตรงนี้โอเคไหมโอเคไหมส่งเสียงหนึ่งที เฮ้เฮ้
โอ้ยคิดถึงคิดถึงอยากจะเจอสักใจโอ้ยฉันอยากจะตายเธอมันไม่ยังไง แล้วทำไมเรารักกัน เอ๊ะหรือว่ามันแปลกที่เธอไม่รักกัน
อยู่ๆเธออยากเธอก็เธอขึ้นมา
อยากให้เธอได้คุย
ฟังเสียงโซเชียลหน่อยเว้ย
เธอ
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วออกมาโยกกันหน่อยเด้อ
โอ้ยคิดคิดจะคิดจะซื้อโอ้ยคิดไม่วนเธอจะเห็น พัฒนาก็มีคนที่ลงใจเดี๋ยวจะคิดกันละเธอไม่รักกัน
อยู่ๆเธออยากเธอขึ้นมา
จ้องตาเธอเหลือเกิน
เธอ
อยากให้เธอได้คุย
ขอเสียงคนยังโอเคหน่อยเว้ย
ก็เลยอยากเธอขึ้นมา จ้องตาเธอเหลือเกิน อยากให้เธอได้คุย ก็เชิญเธอออกมาได้ไหม
ได้ไหม ได้ไหม
โอเค
สุดท้ายแล้วกันครับผมขอบคุณงานในเคสาธิตสระบุรีแล้วกันครับผมขออนุญาตสุดท้ายด้วยผลงานเพลงนี้แล้วกันครับผมนะ ขอบคุณ ขอบคุณวัยรุ่นพระพุทธบาททุกท่านแล้วกันครับผมนะฮะยังไงพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับผมนะมาให้กำลังใจนะฮะสำหรับพี่บอลเชิญยิ้มนะฮะแล้วก็สาวสุพรรณโชว์ด้วยแล้วกันครับผมฟรีคอนเสิร์ตกับพวกเราทีมงาน เอ็ม เค สามสิบเก้า สระบุรีเสียต้อย เอ็ม เค สามสิบเก้า คุณมงคลแก้วสายจัดให้แล้วกันครับผมนะฮะยังไงก็อย่าลืมมาให้กำลังใจกันพรุ่งนี้แล้วกันครับผมนะสำหรับค่ำคืนนี้พวกเราทีมงาน เอ็ม เค สามสิบเก้า สระบุรีลาไปก่อนแล้วราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ